สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอ้อมแอมที่ดินนะคะ วันนี้เราจะพามารีวิวที่ดิน ห้าสิบ ตารางวานะคะ ในซอยบงกช สี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า จากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนคลองสองนะคะ สามารถทะลุออกคลองหลวงได้นะคะ บริบทโดยรอบนะคะ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ส่วนใหญ่ พอมาถึงบงกช สี่สิบห้า นะคะ เราก็เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยนะคะ ตรงเข้าไปนะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ก็จะไปถึงหน้าที่ดินที่เรากำลังจะรีวิวกันนะคะ ที่ดินที่เรากำลังจะรีวิวนะคะ มีเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวานะคะ หน้ากว้างโดยประมาณนะคะ ประมาณ สิบสอง เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ สิบหกจุดหก เมตรนะคะ ที่ดินหันหน้าทางทิศใต้ค่ะ รูปแปลงสวยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ราคาที่เราตั้งขายนะคะ คือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตารางวานะคะ หรือทั้งแปลงนะคะ แปดแสน บาทนะคะ ที่เปล่ายังไม่ได้ถมนะคะ เหมาะแก่การสร้างบ้านนะคะ ที่อยู่อาศัยอพาร์ตเมนต์หรือโกดังนะคะ เดินทางจากปากซอยบงกช สี่สิบห้า ฝั่งคลองแอนแค่ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะคะ ก็ถึงที่ดินของเรานะคะ ซึ่งราคาที่เราตั้งขายไว้นะคะ คือ แปดแสน บาทนี้นะคะ สามารถต่อรองได้นะคะ ราคานี้รวมภาษีอากรโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ บริเวณด้านข้างก็มีบ้านนะคะ ด้านหลังก็มีบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเผื่อสนใจนะคะ สามารถต่อรองราคาได้นะคะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม ห้า ศูนย์ สาม สอง นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ส่วนใครนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ